สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับวันผม Toze Channel ครับกับรายการ World Cup 2022 Mania นะครับ ก็ EP นี้หรือคลิปนี้ครับเป็น EP ที่ 1 นะครับผม EP แรกเลยนะครับ ก็มี วิเคราะห์วิจารณ์คร่าวๆนะสำหรับฟุตบอลโลก 2022 นะครับ ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพนะครับ ประเทศกาตาร์เป็นเจ้าภาพ ก็มี 8 กลุ่มนะครับ กลุ่มละ 4 ทีมก็ 32 ทีมสุดท้ายนะครับผม ก็จะทำการแข่งขันกันใน วันอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะครับ เป็นวันแรกนะครับ ก็วันนี้ผมอาจจะมาเกริ่นก่อนคร่าวๆเนอะ บันทึกเทปวันที่อะไหรนะ 19 ของวันเสาร์ โอเค บันทึกเทปวันเสาร์พรุ่งนี้เตะนะครับ เวลา 5 ทุ่มตามเวลาบ้านเรา บ้านเขาที่กาตาร์ก็ประมาณ 5 โมงเย็น 6 โมงเย็น นะครับจากราวๆนี้ ดีไม่ดีบางทีไม่ทุ่มหนึ่งไม่น่า เพราะว่าฤดูหนาวฤดูหนาวมันไม่น่าจะแค่4 ชั่วโมง น่าจะ5 up 5เป็นอย่างน้อย นะครับ ก็ มีทำการแข่งขันกันทั้งหมด 16 คู่ด้วยกันนะครับ EP นี้ EP ที่ 1 แล้วก็วิเคราะห์ใน matchday 1นะครับ ก็คือนัดแรกของแต่ละทีมแต่ละกลุ่มนะครับ ใครเจอใครกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะพูดกันเลยดีกว่า มาดูดีว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มมีใครกันบ้างทวนความจำกันอีกทีนึงนะครับ กลุ่ม A ครับ มีเจ้าภาพครับก็คือกาตาร์มีมัสคอตชื่ออะไรนะลายอิฟ ตอนแรกผมมองมันผ่านนะนึกว่าผีแคสเปอร์ <laughs> เป็นตัวขาวๆไป คือแบบเหมือนแบบเป็นภาพอะไรไม่รู้แต่จริงคือเขาส่งเหมือนออกมาว่าภาพโพกหัวอันชุดคลุมแต่งตัวของทางแบบชาวอาหรับอ่ะ ผู้ชายจะแต่งใช่ไหมคือจะชุดขาวๆอ่ะ หลายๆคนหลายๆท่านคงเคยเห็นกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมัสคอตหรือว่าชุดของทาง ชาวอาหรับนะครับ น่าจะเคยเห็นกันไปแล้วแหละนะใครไม่เคยเห็นก็ไปเปิดดูนะครับ รับรองว่าอ๋อเลยแหละ <laughs> รู้จักดีแล้วจะรับรองว่าไม่มีลืมแน่นอน ดูทีเดียวจำได้ตลอดชาติเลยนะครับ ขนาดนั้นเลย อ่ะโอเค ก็ กลุ่ม A มีกาตาร์เอกวาดอร์เซเนกัลแล้วก็ ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์แต่ผมเรียกง่ายๆว่าฮอลแลนด์แล้วกันนะครับเนเธอร์แลนด์เรียกแล้วมันขัดปากขัดคอไงไม่รู้มันดูแบบยาวๆยากๆเรียกฮอลแลนด์เลยดีกว่า <laughs> ง่ายกว่าเยอะนะครับ ก็กาตาร์กับเอกวาดอร์ นะครับ คู่แรกเลยครับเตะวันพรุ่งนี้ 20 พฤศจิกายนวันอาทิตย์นะครับ เวลา 5 ทุ่ม นั่นหมายถึงว่า วันจันทร์จะเหลือ 3 คู่ 21 พฤศจิกายน แล้วก็วันอังคารวันพุธวันพฤหัสเตะวันละ 4 คู่จัดเต็มนะครับ โอเค กลุ่ม A มีกาตาร์เอกวาดอร์เซเนกัลฮอลแลนด์ กลุ่ม B ครับ มีอังกฤษสหรัฐอเมริกา เวลส์แล้วก็อิหร่าน ไม่เรียงนะครับ คือพูดให้มันครบ 4 ทีมแค่นั้นเองกลุ่ม C ครับ กลุ่ม C มีอาร์เจนตินาซาอุดิอาระเบีย โปแลนด์ แล้วก็เม็กซิโก กลุ่ม D นะครับ ก็ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย เดนมาร์ก แล้วก็ตูนิเซียนะครับ กลุ่ม E มีเยอรมัน ญี่ปุ่น สเปน แล้วก็คอสตาริกา กลุ่ม F มี เบลเยียมแคนาดาโมร็อกโกแล้วก็โครเอเชีย นะครับกลุ่ม G มีบราซิลเซอร์เบียสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็แคเมรูนกลุ่ม H มี โปรตุเกสกานาอุรุกวัยแล้วก็เกาหลีใต้ นะครับ พูดไปหมดแล้ว A B C D E F G H ว่ามีใครอยู่ในสายบ้างทีมไหนอยู่กับใครบ้างนะครับก็บอกไปหมดแล้วนะครับทีนี้เราเริ่มทำการพูดถึงแต่ละเกมแต่ละเกมไปเลยดีกว่านะครับแต่ EP นี้เราจะพูดถึง Match Day 1เฉพาะเกมแรกก่อนนะครับเกมที่2เกมที่3เราไม่พูดถึงนะ เกมที่2เดี๋ยวไปว่ากันประมาณกลางสัปดาห์หน้าเกมที่3เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนึงนะครับโอเคคืนพรุ่งนี้โปรแกรมก่อนตอนแรกเราบอกแล้วว่าใครอยู่กลุ่มไหนบ้างใช่ไหมครับอันนี้เรามาดูที่ว่า ในแต่ละวันมีคู่ไหนบ้างคืนพรุ่งนี้เราบอกไปแล้ว คู่เดียวกาตาร์กับเอกวาดอร์เจ้าภาพเปิดสนาม น่าสนใจมากๆน่าสนใจกับผีเลย แทนที่จะเอาแชมป์เก่ามาเปิด <laughs> เจ้าภาพเปิดก่อน นะครับ แต่ก็จะดูก็ได้ นะครับจะดูก็ได้ แล้วก็คู่ต่อคือวันจันทร์นะครับมี3คู่นะครับ ไล่เรียงไปเลยนะครับอังกฤษกับอิหร่านนะครับเวลา 2 ทุ่ม 5 ทุ่มครับเป็นเซเนกัลกับฮอลแลนด์แล้วก็ตี 2นะครับเป็นสหรัฐอเมริกากับเวลส์น่าสนใจนะ เพราะว่าจะได้รู้กันไปเลยว่าแบบใครมีโอกาสที่จะเข้ารอบเกมนี้ผมว่าสำคัญเหมือนกันสหรัฐอเมริกากับเวลส์นะครับทีนี้มาดูกลุ่มไม่ใช่กลุ่มคือวันอังคารที่22พฤศจิกายน มี4คู่ครับ4คู่จะเต็มไม่ต้องแต่ไม่ต้องคือ 5 โมงเย็นก็เตะแล้วนะครับ อาร์เจนตินากับซาอุ อาร์เจนเจอกับซาอุเลยนะครับผม 5 โมงเย็นแล้วก็ 2 ทุ่มครับเป็นเดนมาร์กกับตูนิเซีย เม็กซิโกโปแลนด์เวลา 5 ทุ่มแล้วก็ตี 2ครับเป็นฝรั่งเศสกับออสเตรเลีย ส่วนคืนวันพุธ 23 พฤศจิกายนครับ 5 โมงเย็นมีโมร็อกโกกับโครเอเชีย วันพุธที่ 23 5 โมงเย็นนะครับ โมร็อกโกกับโครเอเชียไม่เรียกว่าคืนอย่าเรียกว่าคืนเลยบางเพราะว่ามี 5 โมงเย็นอยู่ แล้วก็ 2 ทุ่มเป็นเยอรมันกับญี่ปุ่นโอ้โห prime time มากๆคนดูกันเยอะแน่ๆเยอรมันกับญี่ปุ่น นะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์อีกทีนึงนะแต่ขอพูดโปรแกรมก่อนนะครับ แล้วก็ 5 ทุ่มสเปนเจอคอสตาริกาแล้วก็ตี 2เจอกันนะครับระหว่างเบลเยียมกับแคนาดา เบลเยียมแคนาดาเตะดึกสุดเลยนะครับส่วนคืนวันพฤหัสที่ 24 ในวันพฤหัสที่ 24 พฤศจิกายนนะครับมี 4 คู่เหมือนกันครับ 5 โมงเย็นเป็นสวิตเซอร์แลนด์กับแคเมรูน นะครับยังไม่เลิกงานดีเลยนะครับเพิ่งกลับบ้านเอง นะครับ 5 โมงเย็นก็มีบอลแล้วนะครับ 2 ทุ่มครับอุรุกวัยกับเกาหลีใต้เนี่ยแล้วก็ 5 ทุ่มครับโปรตุเกสกับกาน่าโอ้โหแล้วก็ตี 2ครับบราซิลเซอร์เบียโอ้โหไว้ซะดึกเลยนะบราซิลกับเซอร์เบีย นี่คือ matchday แรกพอ matchday ที่ 2เริ่มวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายนศุกร์ 25 matchday ที่ 2แต่เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันก่อนนะครับไม่วันพุธก็วันพฤหัสนั้นเดี๋ยวผมดูเวลาดู อีกทีนะครับว่าสะดวกวันไหนผมจะมาพูดคุยกันอย่างนี้เหมือนเดิมเป็น EP 2นะแต่ตอนนี้เรา EP 1เราพูดถึง matchday 1ก่อนนะครับ16คู่รวด เริ่มจากคู่แรกสุดเลยครับเจ้าภาพกาตาร์เจอเอกวาดอร์ของกลุ่ม A นะครับ ก็ คู่นี้คือชื่อชั้นน่ะเอกวาดอร์ดูเหนือกว่าแต่อย่าลืมว่ากาตาร์เจ้าภาพนะจ๊ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเปิดสนามมาไม่ได้เอกวาดอร์เจอก่อนเลยแต่ถ้าชนะได้อีก2เกมที่เหลือสบายเจอเซเนกัลเจอฮอลแลนด์ <laughs> สบายสบายตรงไหนโหไม่ได้ว่าธรรมดาไม่ได้แบบว่า ง่ายกว่ากาตาร์เลยนะยากกว่ากาตาร์นะคือถ้าชนะได้คืออย่างนั้นเราได้3คะแนนเข้ากระเป๋าก่อนไง มาดูตังตัวผู้เล่นของทางกาตาร์กับทาง เอกวาดอร์บ้างนะครับว่ามีใครเป็นดาวเด่นหรือผู้เล่นที่น่าสนใจมีใครบ้างหรือว่าพูดไปแล้วคือเขาอาจจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้หรืออาจจะเจ็บไปแล้วแล้วถอนตัวไปแล้วอดเล่นแล้วแน่นอนก็เป็นไปได้อันนี้คือผมไม่ได้การันตี 100% นะว่า นักเตะประมาณช่วงชื่อเหล่านี้จะได้ลงเล่น นะครับ กาตาร์ผมขอสาบานเลยไม่รู้จักจริงๆ พูดชื่อมาแต่ละคนแต่ละคนแล้วผมยังงงเลยใครวะอะไรเงี้ยพูดเลยงง นะครับบัวเลมคูกี้ทาเล็กซามันฮัสซันอัลไฮดอสอาเมดอาลาเอดินซาอัดอัลชิปใครวะ <laughs> ไม่คุ้นเลยเรียกมา5ชื่อยังไม่คุ้นเลยสักคน <laughs> ยังงงเลย ไล่ชื่องงเลยแต่ว่าเอกวาดอร์พอคุ้นๆบ้าง เอกวาดอร์มีอะไรนะเปียโรฮินคาปี้ ใช่ไหม ของทางเลเวอร์ นักเตะของห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ เปียโรฮินคาปี้ก็คือ HINCAPIE ใช่ไหมอ๋อคนเอกวาดอร์โอเคครับ แล้วก็ มอยเซสไซเซโดคุณใช่ไหม เอนเนอร์วาเลนเซียนี่พอได้คนละคนกับน่าจะคนละไม่ใช่คนละคนคนละคนเลยแหละกับลุยอันโตนิโอวาเลนเซีย นะครับประมาณนี้ครับนี่นักเตะของทางเอกวาดอร์นะครับที่พอคุ้นชื่อ นะครับการตั้งเอกวาดอร์ผมว่าสนุกแน่นอนอ่ะ จะสนุกฝั่งไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับเตะคู่เดียวด้วย5 ทุ่มด้วยมาดึกด้วยนะครับ เดี๋ยวก็รอดูกันละกันทีนี้มาเข้าคู่ที่2ครับ คืนมาทางวันจันทร์แล้วนะครับ 2 ทุ่มนะครับอังกฤษกับอิหร่านโอ้โหสนุกแน่นอน อังกฤษกับอิหร่านอิหร่านมีใครบ้างที่ผมรู้หลักๆมี2คนนะก็คือซาร่าอัสบูนใช่ไหมกองหน้าตัวเก่งของทางตอนนี้อยู่กับทางในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเลเวอร์อีกแล้ว <laughs> มีแต่นักเตะเลเวอร์นักเตะเลเวอร์และไปเล่นทีมชาติหลายคนเหมือนกันนะแล้วก็มีเมดี้ทาเลมี่ของปอโต้นะครับ ก็ไม่ธรรมดานะครับโชว์ฟอร์มแจ่มเหมือนกันครับในแชมเปี้ยนลีกเมดี้ทาเรมี่นะครับก็ นักเตะปอโต้ก็ของทีมชาติอิหร่านเหมือนกันนะครับส่วนอังกฤษครับเพียบ ที่เข้ามาตอนนี้นะผมเห็นนะนี่คารามิวสัน นะครับแจ็คกิลลิต จอร์แดนพิกฟอร์ดไม่รู้ใครจะเป็นมือหนึ่งนะผมไม่แน่ใจนะ มี3คนมีจอร์แดนพิกฟอร์ดใช่ไหมแล้วก็มีนิกโป๊ปแล้วก็อารอนแรมสเดล พิกฟอร์ดของเอเวอร์ตันนิกโป๊ปของนิวคาสเซิลแล้วก็ แรมสเดลของ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ มาคัตแรดฟอร์ดก็มาดีแคนไลก็มี นะครับคอนเนอร์กันลักเกอร์ผมว่าสำรอง <laughs> ไม่น่าลงตัวจริง เมสันเมาส์ไม่แน่ เอริกไดเออร์โอ้โหเดี๋ยวดูอีกทีเจมส์แมดิสันเป็นไปได้ของเลสเตอร์นะครับแล้วก็คีแรนทิปเปีย ผมชอบเรียกคีแรนทิปเปียว่าอะไรนะคีแรนทิปปีเย่ <laughs> มัน PIER ไง ก็ขนาดมงเบลเย่เย่เย่ปีเย่อะไรยังได้เลยฝรั่งเศสเรียกเย่เลยผมเรียกคีแรนทิปปีเย่ไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมแล้วก็บูกาโยซาก้ารวมถึงลายีมสเตอร์ลิงครับที่ฟอร์มค่อนข้างจะ drop มากๆช่วงนี้ไม่เด่นสักเท่าไหร่นะครับอยู่กับแมนซิตี้เด่นกว่านะครับ บางทีก็พุ่งล้มบ้างบางทีก็สะดุดยอดหญ้ามั่งอะไรอย่างนี้นะครับได้จุดโทษได้บ่อยแต่ว่าอยู่เชลซีดูฟอร์มไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้ลงเป็นตัวจริงของทาง อังกฤษไหมนะครับแต่อังกฤษเจออิหร่านผมว่าดูแล้วยังไงก็ไม่น่ามีปัญหาอังกฤษน่าจะชนะอิหร่านแน่นอนอ่ะแต่ดูอย่างเดียวว่าจะชนะขาดเกินกว่า1 ประตูหรือเปล่าเท่านั้นเองคือพูดง่ายๆผมดูแนวโน้มอ่ะผมมองไกลเลยนะ ผมมองว่าดีไม่ดีอังกฤษอ่ะจะชนะ3เกมรวดแล้วเก็บ9คะแนนเต็ม เดี๋ยว มันจะมีคนเคยพูดคุณจำคำผมไว้ดีๆนะครับคุณจำผมไว้จำคำกูไว้อะไรอย่างนี้มันจะมีคนที่พูดหรือคนที่คอมเมนต์อยู่ มันจะคุณใช่ไหม คุณคงจะคุ้นๆกับคำว่าจำคำของผมไว้นะจำคำกูไว้อะไรอย่างนี้นะครับ ว่าผมว่ามีแนวโน้มสูงที่อังกฤษจะชนะ3นัดรวดและเก็บ9คะแนนเต็มเป็นแชมป์กลุ่ม B แบบสบายๆแบบแทบจะเรียกว่านอนมาแล้วไปรอดูที่2ของกลุ่ม A ได้เลยว่าเป็นใครรอเจออังกฤษรอบ16ทีมแน่นอน นะครับเพราะว่าค่อนข้างจะชิล เพราะว่าสหรัฐเวลอิหร่านตามนี้ไม่ใช่ไม่เก่งแต่เกรดบอลหรือว่าชื่อชั้นหรือ ระดับ ฟอร์มการเล่นน่ะยังดูเป็นรองอังกฤษอยู่ คือเพื่อว่าเข้ารอบได้ก็บุญแล้ว ใครจะเข้ารอบตามอังกฤษไปเนี่ยน่าสนใจ ทีนี้มาดูต่อนะครับ เรื่องผมว่าอังกฤษชนะอิหร่านแต่จะชนะกี่ดอก <laughs> ดูอีกที ต่างไม่ในของอังกฤษแน่นอนสิงโตคำราม แล้วก็เซเนกัลกับเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับเซเนกัลกับฮอลแลนด์เซเนกัลกับฮอลแลนด์ถ้า ไม่มีอะไรพลิกล็อกนะ ไม่เจ็บนะ ซาดิโอมาเน่จะได้เจอกับ เฟอร์กิลฟานไดค์ <laughs> นักเตะลิเวอร์พูลคือมาเน่ไม่ได้อยู่ลิเวอร์พูลแล้วตอนนี้อยู่บาเยิร์นแล้วแต่เคยอยู่ลิเวอร์พูลไงก็รู้จักฟานไดค์เป็นอย่างดีอยู่แล้ว ฟานไดค์อยู่ลิเวอร์พูลอยู่ นะครับเห็นแว่วๆมาเหมือนมาเน่จะเจ็บมั้งอดเจอกันเลยนะครับ แต่ยังมีตัวอื่นรออยู่อีกเพียบเลยครับไม่จะเป็นคาริดูคูลิบารีนะ หรือก็เป็นอะไรนะซาดิโอเซลไม่ได้พูดแล้วก็เอ็ดวาร์เมนดี้โกเซเนกัลเป็นนักเตะของเชลซีนะครับ อิสมาลาซาก็ยังมาวัตฟอร์ดขนาดอยู่แชมเปี้ยนชิพนะ ยังถูกเรียกติดทีมชาติเลยนะครับสำหรับอิสมาลาซา แล้วก็ชิคูคูยาเต้จำได้ใช่ไหม ไม่ใช่จำได้ไหมรู้จักไหมดีกว่ารู้จักแน่นอนอยู่แล้วชิคูคูยาเต้ แล้วก็ ไม่ค่อยมีนะครับน้องนั้น ส่วนทางฝั่งของทางฮอลแลนด์นะครับโอ้โหตัวพร้อมๆเพียบเลยนะไล่ชื่อเลยไหมลุคเดยอง เดนเซลดุมฟี่หรือดุมฟรีดแล้วจะเรียก นะครับของทางอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็แลมโก้พาสเวียของทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมโกจอมเก่าวัย38 39อายุคือจะ40อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทูนคูปไมเนอร์ นะครับของบางคนไม่คุ้นทูนคูปไมเนอร์ของอตาลันตานะครับ แล้วก็โคดี้กักโปที่แมนยูอยากได้นะครับตอนนี้อยู่ทาง PSV ไอโอเฟน มัตไทเดลิกย้ายไปหลายทีมนะครับจากอาแจกไปยูเว่แล้วตอนนี้อยู่กับบาเยิร์น สตีเวนเบิร์กเฮาส์คือมันเขียน BERGHUIS บางทีผมตอนแรกผมเรียกว่าแบ็กกิสแบ็กกุส <laughs> แต่ คนภาคนี้เรียกเบิร์กเฮาส์เดี๋ยวผมไปเจอคนฮอลแลนด์ผมไปหาให้อีกทีหนึ่งว่าเขาเรียกอ่านว่าอะไรกันแน่นะครับคำค่อนข้างจะน่าสงสัยอยู่นะครับ แล้วก็สตีเวนเบิร์กไวสองคนนี้อยู่อาแจกพูดเลยนะเบิร์กเฮาส์กับเบิร์กไว แล้วก็เชลมี่ฟิมปองของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนอีกแล้ว <laughs> เลเวอร์เยอะมากนี่พูดมานี่คนที่3แล้วนะเลเวอร์เนี่ย นะครับแล้วก็ดาลี่บลินลูกชายของแดนนี่บลินนะครับอดีตตำนานของทางทีมชาติฮอลแลนด์นะครับแดนนี่บลินผู้เป็นพ่อครับแดนนี่รุ่นลูกนะครับดาลี่บลิน ใครอยู่แมนยูมาก่อนครับตอนนี้อยู่ทางอาแจกอัมสเตอร์ดัม นะครับ แล้วก็วินเซนต์ยันเซ่นหายไปนานมากๆแล้วก็ไทเลลมาเลเซีย มาลาเซียนะ มาลาเซียไม่ใช่มาเลเซียไม่ใช่มาลาเรียด้วย ไทเลลมาลาเซีย ของทาง แมนยูนั่นเองนะครับ ของพูดมาปุ๊บอ๋อทันทีเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าที่ผมรู้ก็ส่วนใหญ่ก็เชียร์แมนยูกันอยู่แล้วน่าจะรู้จักกันดีแฟนผีเนี่ยครับ <coughs> แล้วก็เคนเนตเทเลอร์โอ้โหของทางอาแจกใช่ไหมแล้วก็ชูเลนทิมเบอร์โห คนนี้ก็เนื้อหอม เดี๋ยวช่วงมกรานะดีบีดีได้ย้ายทีมมีสิทธิ์ น่าจะอาแจกเหมือนกันนะครับโอ้โหอาแจกหลายตัวเลยนะครับเนี่ยโอเคน่าสนใจใช่ไหมเซเนกัลเจอฮอลแลนด์สนุกแน่นอนครับเพราะว่าเป็นบอลที่น่าจะเป็นสายทำเกมรุกกันทั้งคู่เซเนกัลก็ไม่อุดเท่าไหร่หรอกตอนที่ผมสังเกต ต่อไปครับ อันนี้คือ คู่ที่3แล้วนะครับต่อไปคู่ที่4ก็คือเป็นคู่ที่3ของคือวันจันทร์แต่เป็นคู่ที่4ของที่พูดมาทั้งหมดก็คือ สหรัฐกับเวลนะครับสหรัฐอเมริกากับเวลเวลา 02:00 นนะครับสหรัฐเจอกับเวลเวลา 02:00 นใช่ไหม โอ้โหสหรัฐนี่มีใครบ้างครับ <laughs> สหรัฐมีใครบ้าง สหรัฐนี่มีเกร็กเบลเตอร์นะครับอดีตกองกลางทีมชาติสหรัฐเมื่อประมาณบอลโลก 2002 นะครับเป็นกุนซือนะครับตอนนี้เกร็กเบลเตอร์ มีแมตต์เทอร์เนอร์ใช่ไหมโกสำรองของอาร์เซนอล เซจิโนเดสนะครับ เซจิโนเดสคุณใช่ไหมอยู่เลเวอร์หรือบาซ่าวะนั่นแหละประมาณเนี้ย บาซ่าแล้วก็ ไทเลอร์อดัมนะของทางไลป์ซิก นะครับจอร์จซาเจนหรือจอชัวซาเจนนะครับของทางเวเดอร์เบเมนนะครับซึ่งตอนนี้ไปอยู่อะไรนอริชเมื่อก่อนอยู่เบเมนไงตอนนี้อยู่นอริชแล้วชอบทีมสีเขียวเนี่ยเบเมนก็เขียวนอริชก็เขียวชอบอยู่ทีมสีเขียว นะครับจอร์จซาเจน แล้วก็ทีมรีนะของฟูแล่มคริสเอบูริสิตไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ครับของทางเชลซีลงน้อยมากเจ็บบ่อยมาก เมื่อก่อนอยู่ดอร์ทมุนด์ด้วย นะครับแล้วก็ลูก้าเดลาโทเล่นี่ โจวานนี่เรน่าลูกชายของคาเดโอเรน่า นะครับอดีตนักเตะทีมชาติสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับคาเดโอเรน่า นั่นแหละยุคประมาณ2002เหมือนกันเลยยุคเดียวกับเก๊กเบอร์เคาน์เตอร์เลย แล้วก็เวสตันแมคเคนนี่อดีตนักเตะของชาลเก้ตอนนี้อยู่กับยูเว่ครับ โจนี่เรน่าอะไรดอร์ทมุนด์ใช่ไหม ลืมบอกแล้วก็เดนเดเยตลินอดีตนักเตะของนิวคาสเซิล ทีโบทีเวอาร์ วอลเกอร์ซิมเมอร์มันอีธานฮอวาร์ดแล้วก็คาเมรอนคาร์เทอร์วิกเกอร์ของกลาสโกเซลติกครับนี่คือคร่าวๆนะของทางทีมชาติสหรัฐอเมริกาส่วนทางเวลครับ เจ้าถิ่นบ้าอะไรไม่ได้เจ้าถิ่น น้ำกลางนี่แหละเล่นที่กาตาร์ มี10ผู้เล่นคร่าวๆนะที่ผมจะเอ่ยนะครับก็คือแฮร์รี่วิลสันคอนเนอร์โรเบิร์ตนะครับเนโกวิลเลียมของทางลิเวอร์พูลใช่ไหมเนโกวิลเลียม แล้วก็เบนเดวิสคิฟเฟอร์มัวโจอันเลนยังอยู่นะครับโจอันเลน บางคนอาจจะลืมไปแล้วโดยเฉพาะเด็กหง นะครับแต่ลิเวอร์พูลอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะแต่ไม่น่าจะลืมหรอกน่าจะจำได้อยู่แต่ว่าหายไปนานมากๆแทบไม่ค่อยมีนักข่าวคนไหนเอ่ยชื่อเขาเลยนะ ผมเนี่ยเอ่ยคนแรกเลยมั้งเนี่ยโจอันเลนเนี่ยหลังจากที่ไม่เอ่ยมานานมากไม่มีใครเอ่ยเลยช่วงเนี้ย แล้วก็เวนเฮนเนสซี่นะครับโกนั่นเองนะครับแล้วก็อีธานอัมพาดูคริสกันเทอร์คริสเมแฟมและก็สุดท้ายครับโปรกอล์ฟครับแกเรตเบล นะครับโปรกอล์ฟอย่างแกเรตเบลเนี่ยจะได้เป็นกัปตันทีมชาติเวลนะครับในรอบนี้ซึ่งเคยแบบ 2016 จำได้ใช่ไหมไปไกลถึงรอบ4ทีมสุดท้ายเลยนะทำเป็นเล่นนะเกือบไปถึงแชมป์เหมือนกันนะแพ้โปรตุเกส 2-0 แล้วสุดท้ายโปรตุเกสเป็นแชมป์ยูโร 2016 อ่ะ นะครับนี่คือคร่าวๆของช่วงนี้ก่อนนะครับผม ก็ช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันแบบเต็มแม็กเลยนะครับ ใช่12คู่รวด นะครับช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ กับพบกับผมได้ใหม่กับรายการ World Cup 2022 Mania